สวัสดีครับผมชอ่ศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ MGM เนี่ยมผมดัดแปลงมาจาก MLM ในตลาดเนี่ยนะมันมีการขายาสินค้าหลายหอย่างก็ระบบหลายชั้นนะซึ่ง MGM เนี่ยนะกว่าจะคิดได้ใช้เวลา18ปีผมอยากจะทำ MGM ตั้งแต่ปีนะ35มันเริ่มทำได้เมื่อปี5-3ส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยีส่วนหนึ่งก็มาจากแนวความคิดส่วนนึงามาจากอุเบกุบุคลากร ก็เลยระบบ MGM เกิดขึ้นทําให้คนที่เข้ามาส่วนในระบบนี้เนี่ยนะนะมาศึกษาแล้วขายแค่ระยะแรกขายเพื่อรู้ว่าสินค้าเราประกันภัยมีอะไรบ้างนะราคาเท่าไหร่นะใช้เวลาในการขายเนี่ยไม่น่าเกินครึ่งปีเราก็จะรู้ตัวสินค้าเข้าแล้วนะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือเข้าระบบ MGM ม็คืออย่าขายชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะประชาชนทั่วโลกเลยนะต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่า และดีกว่าบริการเยี่ยมระบบ m g MGM เราทํามาเพื่อเพื่อตานี้โดยเฉพาะเลยเราไม่เชื่อเลยว่าคนที่มีรถเนี่ยเขาไม่ซื้อประกันกับเราถ้าเราถูกกว่ายกตัวอย่างนะถ้าเกิดคุณเคยจ่ายเบีย้ยสอง0 0ื่นนะแล้วถ้ามาเข้าระบบ m g m คุณจ่ายเบีย้ยเหลือหมนะื่นเจ็ดลดไปสั้สิบสองเปซกับคุณไปจ่ายที่อืน่นยังเป็น20,000อยู่ผมไม่เชื่อเลยว่าคุณไปจ่ายที่สองหม คุณต้องมาจ่ายที่ผมที่1 7ืแล้วคุณก็จะทําการประชาสัมพันธ์บอกกับเพื่อนคุณญาติคุณ,คณให้มาเป็นสมาชิกของ MGM เพื่อมีส่วนลดในการซื้อประกันไปเราให้ข่าวบอกคุณ1%นะนึเปอร์เซนะๆสูงสุดไม่เกินแเนต์เพราะัเอ็ก็ทำเป็นธุรกิจได้โดยอัตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะบอกแล้วมีได้ได้ก็อยากจะบอกต่อต่อต่อ,ต,อต่อไประบบนี้สามารถที่จะ ดันให้ตัวเลขนะดีขึ้นมากขึ้นนะเพราะนั้น MGM มผมเปรียบเทียบนะฮะระหว่างส่วนในบ้ากนชีวิตกับส่วนในขายตรงนะครับนะในอดีตต่างๆผมเคยอยู่กันชีวิตผมไม่ชอบเลยต้องขายต้องหาตัวเลขถ้าไม่มีถูกตัดสัญญานะซึ่งเราก็ไม่ชอบขายแล้วนะฮะปีหน้าต้องต่ออายุถ้าไม่ต่อยุเนี่ยนะอัตราความยั่งยืนไม่เกิดก็ถูกตัดสัญญาอ่ะก็เลยเป็นความชิตไม่ไม่ได้ อันนั้นผมไม่ชอบเพราะนั้นแล้วก็ในการขึ้นตําแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขไม่ดีตําแหน่งก็ลดนี่คือธุรกิจของประกันชีวิต MTM เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่ทําง่ายที่สุดเลยนะมีอยู่กฎเกณฑ์อยู่5ข้อนะชักชวนคนมาเป็นสมาชิกงานข้อหนึ่งข้อสองนะถึงขายได้แล้วไม่ต้องตามต่ออายุถึงเวลาลูกค้าก็ต่ออยู่เองข้อสามนะขึ้นตําแหน่ง ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะไม่มีการลดตําแหน่งไม่เหมือนธุรกิจอื่นว่าจะเป็นขายตรงหรือประกันชีวิตตําแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขในเดือนต่อไปไม่ดีก็ลดตําแหน่งด้วยข้อ4ี่กฎหมายบังคับใครที่มีรถต้องถูกกฎหมายบังคับว่าต้องซื้อประกันรถยนต์ถ้าไม่ซื้อตํารวจจับแล้วก็ปรับไม่ใช่ไม่เย้ยตัวนะปรับ2 0,000ืนปรับคนขับ1 0 0 0 0ืนแล้วปรับจองรถอีก1 0,000ืนวิเศษสุดก็คือนะฮะถ้าคุณทำรถเอ็มจีเนี่ยคุณมีสายงานเท่าไหร่ ปีหน้าคุณได้มากกว่านี้อยากจะบอกว่า m อ็ชเนี่ยคุณกินคอมตลอดชาติเลยครับผมมีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เวลา18เดือน16เดือนมีรายได้เป็นแสนแต่มีท่านหนึ่งเนี่ยนะเขาพิ่งมาเล่าอยู่ใน YouTube นะขอจาก,กาที่ไปยินเขามีรายได้เดือนหนึ่งแล้วกับผมเกิน5 0 0แสนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมา2ปีแล้วเพราะนั้นจะว่าเขากำลังหือว่าแฟนเขามีท้อง นะต้องใช้เวลา9เดือนเกิดมาพอเกิดมาเขาก็ยังเหอลูกเงาตอนนี้ลูกก็ปีเสร็จแล้วสองปีที่เขาไม่ได้มาทําธุรกิจเลยแต่องค์กรเขาใต้ล่างเป็นคนทําได้ได้เขาไม่ได้ลดเลยมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานนึงเขาเขาเขียนว่าเหนื่อยสมปีแฮปปี้ชั่วโคตรนี่คือลูเอ็มที่ทําให้อยู่เพราะนั้นหลายๆคน,นะนเนี่ยนะใช้เวลาสิบแเดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนละเพราะนั้นเอ็ เป็นสิ่งที่วิเศษสุดผมยังเชื่อว่านะอยากจะบอกในประเทศไทยยังไม่มีใครทําได้อยากจะบอกว่าทั่วโลกก็ยังไม่มีใครทําำตรงนี้ทําแค่18ดเดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนแล้วก็มากกว่ามากกว่าถึงตอนนั้นคุณไม่ทําใต้ล่างคุณนะเขาทําหมดเลยครับนะอขอยกตัวอย่างที่วิจิตรอีกทีหนึง่งนะครับนะเขามีสายงานแค่ติดตัวแค่พันคนนะแตอออ่ออกไปใต้ล่างสองหมื่นกว่าคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเป็นสอบทำงานแล้วนะ เขาอยากไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ใต้ล่างทํางานแต่งเขาละเขารับผมเอยลนะห้าแสนกว่าหลบ MGM เนี่ยเป็นหลบที่ดีมากเลยนะถ้าคุณอยากจะทํา MGM เนี่ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้กับเราสิครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะมาผ่านกระบวนการอบรมความรู้เรื่อง first step next step ระบบออนไลน์สิ่งที่พิเศษสุดคือคุณต้องสอบบัตรในหน้าของคอพอให้ได้สมัครกับเรานะฮะเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ36สาขาปัจจุบันนี้ออกมา คุณไปดูจากเว็บของเราสีกุงโบเกอร์ o t สอเทียสอยู่ในช่องที่ติดต่อเราคุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณติดต่อจังหวัดน,นั้นได้เลยหรือไม่งั้นโทรหาผมก็ได้นะครับนะผมชื่อสีกุงอรุณสวัสดีเบอร์โทรศัพท์ผม0897774986เบอร์ที่ออฟฟิศของผมเป็นนะเป็นเบอร์ที่เบอร์เดียวรัดันทั่วประเทศเลยเพ็นไ,ไหนคุณโทรไปแล้วนะคุณอยู่จังหวัดไหนบอกว่าให้ชว่วยโอนไปสาขาแต่ละสาขาได้เลย02867 3 8, 8 8 8นะครับโอนสายไปสาขาเชีงยงใหม่หาดใหญ่พิษณุโลกและ, 1, ะครสวรรค์นะฮะหรือทางอุบลอุดรร้อยเอ็ดมุกดาหารได้หมดเลยครับตอนนี้มีอยู่3ามสสาขา mm hmm. เอาไว้ดูแลประชาชนเราเชื่อแน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ mm hmm. ผมน่าจะเปิดได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดที่เป็นตัวเมืองนะฮะทุกจังหวัดอยากจะมี MGM เข้าไปอยู่ในจังหวัดทองท่านนะครับเพราะนั้นธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของลงเ g m มครับแล้วคุณจะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ